สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ สิบสาม แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูได้ให้เด็กๆทำแบบทดสอบก่อนเรียน เรื่องแหล่งกำเนิดแสงไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้ค่ะ คุณครูจะมาพาเด็กๆนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของแสงนะคะ ว่าแสงคืออะไรแล้วก็มีแหล่งกำเนิดมาจากอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ แสงที่เรามองเห็นนั้นนะคะ เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่ช่วยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งแสงเปลี่ยนมาจากพลังงานรูปแบบหนึ่งแล้วยังสามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานรูปแบบอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ แสงสว่างมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากเลย ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะ ซึ่งประโยชน์หลักๆของแสงนะคะ ก็คือช่วยให้มนุษย์สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวได้นั่นเองค่ะ ซึ่งแสงในชีวิตประจำวันของเรานะคะ จะมีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ดวงอาทิตย์ค่ะเป็นดาวฤกษ์นะคะ ซึ่งเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ในเวลากลางวันนั่นเองนะคะ นอกจากดวงอาทิตย์นะคะที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงแล้วนะคะ ก็มีแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติอื่นๆอีกมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่นเวลาฟ้าแลบใช่ไหมคะ หรือว่าอย่างในรูปตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นรูปของแสงเหนือนะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีสีสันที่สวยงามเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ แหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติก็ยังเกิดจากสิ่งมีชีวิตได้อีกด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หิ่งห้อยนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในเวลากลางวันนะคะ เราได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ เป็นเวลากลางคืนเป็นยังไงคะก็จะมืดมากเลยใช่ไหมคะ หากคืนไหนที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ เราก็จะได้รับแสงจากดวงจันทร์นะคะ ทำให้เราสามารถมองเห็นได้บ้าง แต่ถ้าวันไหนที่เป็นคืนเดือนดับนะคะ ไม่มีพระจันทร์เป็นยังไงคะ เราก็จะมองเห็นได้น้อยมาก หรือว่ามองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ มนุษย์ค่ะจึงได้สร้างแสงขึ้นมานะคะ ซึ่งช่วยให้เราสามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืน แล้วก็ป้องกันอันตรายจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นเองค่ะ แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ในสมัยโบราณก็จะเริ่มต้นจากการก่อกองไฟนั่นเองค่ะ การก่อกองไฟเพื่อให้แสงสว่างนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มพัฒนามาเป็นเทียนไขหรือว่า ตะเกียงนะคะ ซึ่งแสงเหล่านี้ค่ะ อาจจะก่อให้เกิดมลพิษนะคะ เนื่องจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนะคะ ดังนั้นค่ะจึงได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่ประดิษฐ์เป็นหลอดไฟขึ้นมานะคะ การประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าครั้งแรกนะคะ ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาโดยทอมัส เอลวา เอดิสันนั่นเองนะคะ ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าแบบมีไส้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งหลอดไฟฟ้านะคะก็จะสามารถให้แสงสว่างได้มากกว่าเทียนไขหรือว่าตะเกียงใช่ไหมคะ แต่ว่าหลอดไฟฟ้าของทอมัส เอลวา เอดิสันนะคะ จะมีลักษณะก็คือเป็นหลอดไฟแบบมีไส้นะคะ ซึ่งให้พลังงานความร้อนมากกว่าแสงสว่างนะคะ นั่นก็คือเปิดไปนานๆก็จะเกิดเป็นความร้อนขึ้นมาค่ะ ดังนั้นจึงได้มีการพัฒนาเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ขึ้นมานะคะ ซึ่งหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็จะให้แสงสว่างมากแล้วไม่ร้อนเหมือนหลอดกลมแบบมีไส้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ในปัจจุบันเรานะคะก็จะใช้เป็นหลอดไฟแทนการจุดตะเกียงหรือว่าจุดเทียนใช่ไหมคะ ก็ให้แสงสว่างเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ได้เท่าที่เราต้องการเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบทดสอบก่อนเรียนเรานะคะ ที่คุณครูให้เด็กๆทำในคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเฉลยกันค่ะว่าแหล่งกำเนิดแสงที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ข้อใดเป็นแสงที่เกิดจากธรรมชาติบ้าง หรือว่าข้อใดที่เป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แสงจากธรรมชาติข้อแรกก็คืออะไรคะ คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญมากเลยนะคะ ให้แสงสว่างเป็นอย่างมากเลยค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นดวงอาทิตย์ก็จะเป็นดาวฤกษ์นะคะ แล้วก็ดวงดาวต่างๆที่เราเห็นในเวลากลางคืนนะคะ ที่มีแสงระยิบระยับนั่นเราก็จะเรียกว่าดาวฤกษ์นะคะ ซึ่งแสงจากดวงดาวนะคะ ก็เป็นแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ต่อมาค่ะเป็นแสงจากหิ่งห้อยนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ให้แสงนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะได้แก่ไฟฉายนะคะ แล้วก็ตะเกียงค่ะ หลอดไฟนะคะ แล้วก็เทียนไขค่ะ ส่วนกองไฟนะคะ นักเรียนจะตอบเป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ มนุษย์ก็มีการก่อกองไฟเพื่อทำให้เป็นแหล่งกำเนิดแสงใช่ไหมคะ แต่ในบางครั้งค่ะ กองไฟก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นในป่านะคะ ในฤดูหนาวนะคะ ที่มีอากาศแห้งนะคะ ใบไม้แห้งเสียดสีกันนะคะ ก็ทำให้เกิดไฟได้นะคะ เมื่อไหม้ไปตามต้นไม้ก็ก่อให้เกิดเป็นกองไฟขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นกองไฟนักเรียนจะตอบเป็นแสงจากธรรมชาติก็ได้ หรือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะ มีใครตอบถูกทั้งหมดบ้างไหมคะ ถ้าถูกต้องปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ส่วนใครที่ตอบถูกตรงไหนขีดถูกลงไปเลยค่ะ ใครที่ตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงแบบทดสอบก่อนเรียนเท่านั้นเองนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องของแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ